หืม หวัดดี อะไรกัน ไม่คิดว่าเขาจะตรงต่อเวลาขนาดนี้ จะต้องรีบแล้วล่ะ ฮะ แปลกจัง ทำไมฉันต้องแต่งหน้าเพื่อไปเจอเขาด้วย ดูเหมือนว่าฉันกำลังจะเป็นบ้าเพราะเขาแล้ว เออ เดี๋ยว ไม่สิ ฉันก็แค่ทำเพื่อตัวเองต่างหากเล่า ไม่ใช่เพราะเขา 20 นาทีต่อมา สมบูรณ์แบบ ดีจิวน่ารักมากเลย เธอเหมือนหญิงสาวที่ทะเลาะกับแฟน แต่ก็ยังคงตกลงที่จะไปเดทด้วยกัน <laughs> นี่มันคงจะเป็นข้อแก้ตัวสินะ โห ใช่ ต้องแต่งหน้าเพื่อตนเองสิ ดีจิว เธอเองก็คงจะชอบเป่ยซีฉีใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ ทำไมวันนี้นายเหมือนสุนัขจังเลย หืม แล้วปกติฉันเป็นยังไงล่ะ ก็สุนัขไง เอาล่ะ ไม่ต้องพูดแล้ว ขึ้นรถเถอะนะ ว่าแต่วันนี้เราจะไปไหนเหรอ อีกเดี๋ยวเธอก็จะรู้เองแหละ จะไปไหนกันแน่นะ ถึงแล้ว ฮะ ที่นี่ที่ไหน พิพิธภัณฑ์เหรอ นี่มันคือพิพิธภัณฑ์แสงและเงา เฉพาะท้องถิ่นเหรอ โห เมื่อก่อนฉันอยากมาที่นี่มากเลย แต่ไม่มีโอกาสได้มาเลยล่ะ แต่ว่าเขา วันนี้นายวางแผนจะพาฉันมาที่นี่เหรอ ใช่ เป็นไงบ้างเหรอ เยี่ยมไปเลยล่ะ เข้าไปกันเถอะ โห หืม หอมจังเลย คืนพระจันทร์เต็มดวง สว่างไสว <laughs> อืม น่ารักมาก